บันทึกการต่อต้านรัฐประหารในพม่าวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กองพลที่ หก ของกองทัพกะเหรี่ยงจับทหารของรัฐบาลทหารได้ สิบหก นายที่ยังมีชีวิตอยู่รวมทั้งผู้บังคับหมวดเมื่อวานที่เมืองโนตาคอ ตำบล Kyinseikgyi ในแผนที่พม่า มีผู้เสียชีวิต หก รายและมีผู้ถูกจับอย่างน้อย หก รายได้รับบาดเจ็บและได้รับการดูแลจากแพทย์ทหารชาวกะเหรี่ยง อาวุธทั้งหมดของพวกเขาถูกจับกองกำลังของรัฐบาลเผด็จการอยู่ในพื้นที่ที่พวกเขาไม่ควรได้รับ ตามรายงานของทางการ kawthoolei พวกเขาถูกส่งลงใต้จากอำเภอมุตตรอ ปะปุนบนแผนที่พม่า เพื่อพยายามยึดค่ายเจ็ตที่กะเหรี่ยงยึดมาจากรัฐบาลทหารในเดือนกันยายน แต่พวกเขาล้มเหลวข่าวดังกล่าวแสดงให้เห็นมากขึ้นเรื่อยๆว่ามีการชุมนุมต่อต้านรัฐบาลเผด็จการครั้งใหญ่และโดยสันติที่จัดขึ้นในเมืองต่างๆ เช่นโมนยอวากะเลและอื่นๆในเขตสากายความหมายก็คือพื้นที่โล่งและปลอดภัยมีอยู่แม้กระทั่งในเมืองใหญ่ ซึ่งผู้ประท้วงไม่จำเป็นต้องกลัวรัฐบาลทหาร นั่นคือหลักฐานของความก้าวหน้า ภูมิภาคชาติพันธุ์ในรัฐชินกองกำลังป้องกันประเทศชินได้ยิงเฮลิคอปเตอร์ของรัฐบาลทหารและทำลายเฮลิคอปเตอร์ของรัฐบาลทหารที่เมืองกันเพชรเล็ดเมื่อวานนี้ขณะกำลังจัดหาค่ายพักอยู่ที่นั่น ค่ายต้องจัดหาทางเฮลิคอปเตอร์เพราะกองกำลังของชินควบคุมถนน กองกำลังป้องกันได้ตรวจสอบเส้นทางการบินของเฮลิคอปเตอร์อย่างรอบคอบ จากนั้นจึงวางตำแหน่งตัวเองเพื่อยิงพวกมันเมื่อวันก่อนเฮลิคอปเตอร์ขนส่งทหารเพิ่มเติม สามสิบ นายไปยังค่ายใกล้กันเพชรเล็ดที่จินเว่และคาดว่าจะมีการสู้รบเพิ่มขึ้น เมื่อวานนี้ผู้บริหารที่ปกครองโดยรัฐบาลเผด็จการในแผนกการศึกษามาตูปีถูกลอบสังหาร การบริหารของระบอบการปกครองไม่สามารถทำงานได้ในรัฐชีน ในทางกลับกันรัฐบาลปลดแอกจีนได้เปิดศาลยุติธรรมในเมืองฮาคาในวันนี้ในรัฐอาระกันกองทัพอาระกันได้ทำลายรถบรรทุกสองคันที่พยายามส่งอาหารให้กองทหารในตำบลหม่องดอเมื่อวันที่ สิบห้า ตุลาคมพวกเขาปิดกั้นถนนและขังรถบรรทุกไว้ จากนั้นก็เปิดฉากยิงสังหาร สี่ คนและทำให้ทหารบาดเจ็บ สาม คนจากทั้งหมด สิบห้า คนบนเรือและจับกุมได้อาหารและอาวุธทั้งหมดในเขตเบตาวอยของ kawthoolei เขตทานินทารีบนแผนที่พม่าฝ่าย พี ดี เอฟ ในเมืองลอนโกลนใกล้เดเวยได้ระเบิดขบวนผู้ก่อการร้ายของรัฐบาลทหารพายูซอ เอช ที ที่กลับมาที่ฐานของพวกเขาหลังจากรีดไถเงินจากผู้คนในหมู่บ้านเมื่อวันที่ สิบสี่ ตุลาคมการระเบิดทำให้มีผู้บาดเจ็บล้มตาย แต่ไม่ทราบจำนวนไกลออกไปทางใต้ที่ทำการรัฐบาลเผด็จการในเมืองปาลอถูกทิ้งระเบิดเมื่อวานนี้ในรัฐมอนไฟ พี ดี เอฟ ถูกยิงใส่กองทหาร ตำรวจของรัฐบาลเผด็จการในเมืองใจกอมารอเมื่อวันที่ สิบห้า ตุลาคมส่งผลให้หนึ่งในนั้นเสียชีวิตไฟ พี ดี เอฟ ของมงกำลังรักษาระดับกิจกรรมทางทหารต่อต้านรัฐบาลเผด็จการ การรณรงค์ก่อการร้ายหมู่บ้านเผือกเอิร์ธเอิร์ธกองกำลังต่อต้านหมู่บ้านยังคงโจมตีหมู่บ้านเวทเล็ตเมื่อวานนี้โดยเผาหมู่บ้านทิศทราย ปิดาอุกชนและอึงกาจิงอินรวมทั้งหมู่บ้านห้าแห่งที่ถูกทำลายในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาในเขตตำบลบ้านม่วกกองทหารอื่นๆได้โจมตีหมู่บ้านคอท่าในช่วงสามวันที่ผ่านมาด้วยปืนครกและการลอบวางเพลิงรัฐบาลทหารได้รับบาดเจ็บสาหัสในบ้านมวกด้วยน้ำมือของกองทัพขฉินและ พี ดี เอฟ ของพันธมิตรเมื่อเร็วๆนี้กองกำลังลักพาตัวและตัดศีรษะชายอายุ สี่สิบสาม ปีที่วิ่งหอพักในหมู่บ้านตองมยิน ตำบลป่าวกเขตมาเกลเมื่อเช้านี้พวกเขาเอาศีรษะไปแขวนอยู่หน้าโรงเรียนในท้องถิ่นแห่งหนึ่ง กองกำลังป้องกันประชาชน พี ดี เอฟ เอส ในเขตสากายฝ่าย พี ดี เอฟ ในพื้นที่ได้บุกโจมตีค่ายตำรวจที่หมู่บ้านชเวปังกลในเขตชุมชนเวทเล็ตเมื่อเช้านี้ส่งผลให้ตำรวจทหารเสียชีวิตจำนวนหนึ่งที่ไม่ได้รายงาน ต่อมาเฮลิคอปเตอร์ติดอาวุธสองลำมาถึงและยิงใส่หมู่บ้านส่งผลให้ผู้หญิงเสียชีวิตหนึ่งคนและกองกำลังของรัฐบาลทหารเข้ายึดค่ายทหารอีกครั้งในเมืองชเวโบเมื่อวานนี้กองทหารหนึ่งร้อยกองกำลังของรัฐบาลทหารถูกโจมตีสองครั้งด้วยกับระเบิดตามด้วยเสียงปืน พี ดี เอฟ ท้องถิ่นระบุว่ารัฐบาลทหารได้รับบาดเจ็บทั้งสองครั้งแต่ไม่มีรายงานตัวเลขกองกำลังก่อการร้ายของรัฐบาลทหาร ห้าสิบ นายที่ทำลายล้างหมู่บ้านต่างๆในเขตตำบลชวงอูถูกโจมตีตอบโต้โดยฝ่าย พี ดี เอฟ ท้องถิ่นเมื่อวานนี้ใกล้กับซากปรักหักพังของหมู่บ้านมาตีตาและหมู่บ้านทาเยตกันฝ่าย พี ดี เอฟ ได้วางทุ่นระเบิดในเส้นทางขอองค์การส่งทหารกลับคืนมาและสังหารพวกเขาไป แปด คนและยังจับระเบิดขนาด สี่สิบ มิลลิเมตร จำนวนหนึ่งได้อีกด้วยในเขตมาเกวฝ่าย พี ดี เอฟ ท้องถิ่นในเมืองยิงได้ยิงปืนครกที่ผลิตในท้องถิ่นเข้าไปในโรงเรียนซึ่งถูกใช้เป็นค่ายทหารโดยหน่วยก่อการร้ายพยูซอ เอช ที เมื่อวันที่ สิบห้า ตุลาคมทำให้มีผู้เสียชีวิตสองคนวันนี้พวกเขาทำแบบเดียวกันอีกครั้งที่หมู่บ้านท่าเยชวงและสังหารเจ้าหน้าที่ทหารห้านายพอยูซอตีในเขตพะโคป้อมตำรวจระยะทาง แปดสิบสาม ไมล์บนทางด่วนย่างกุ้งเนปิดอร์ถูกโจมตีเป็นครั้งที่สองในรอบ แปด วันของวันนี้และคราวนี้เห็นได้ชัดว่าถูกโจมตีโดย พี ดี เอฟ ที่ไม่ระบุชื่อยังไม่ได้รับรายงานผู้เสียชีวิตที่สำคัญคือกองกำลังของรัฐบาลเผด็จการไม่ได้เข้ามาช่วยเหลือตำรวจสี่นายถูกสังหารที่นั่นเมื่อวันที่ เก้า ตุลาคมในเมืองนัตตาลิงเมื่อวันที่ สิบห้า ตุลาคมฝ่าย พี ดี เอฟ ได้ระเบิดขบวนรถของรัฐบาลทหารที่นั่นทำให้มีผู้บาดเจ็บล้มตายจำนวนไม่ทราบจำนวน สงครามเมืองในเมืองมันดาเลผู้บริหารของรัฐบาลทหารถูกลอบสังหารในเมืองปัตเทิงยีเมื่อวานนี้เช่นเดียวกับอีกรายหนึ่งในเมืองโมนยอวาเมืองหลวงซากายะ ขบวนการไม่เชื่อฟังพลเรือน ซี ดี เอ็ม รัฐบาลสามัคคีแห่งชาติรายงานว่าการรณรงค์หาทุนสำหรับกองกำลังป้องกันของชินและมาเกวเกินเป้าหมาย หนึ่งจุดห้า พันล้านจาร์ห้าแสนดอลลาร์สหรัฐ เงินส่วนใหญ่มาจากชาวพม่าในต่างประเทศ มีรายงานว่าเผด็จการทหารมินอองหลายไม่พอใจข่าวรั่วไหลของข่าวเกี่ยวกับรถไฟหรูพิเศษที่สร้างขึ้นและติดตั้งเพื่อพาเขาและครอบครัวไปเที่ยวพักผ่อนที่เมืองลาเซียวในรัฐฉาน ท่ามกลางความยากจนที่เพิ่มขึ้นของวิกฤตเศรษฐกิจหลังรัฐประหาร เขายืนกรานให้กองทัพปราบปรามการรั่วไหลของข้อมูลที่มาจากระดับสูง และเขาเปลี่ยนแผนการไปมะละแหม่งด้วยเฮลิคอปเตอร์แทน ข่าวนี้รั่วไหลทันที